ครับผมเดี๋ยวตีปลานานะครับ ปลาติดคลองครับผม ใช้ New กบยางศรพิษนะ กัดเลยครับ โอ้ย เต็มปากเลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม แป๊บหนึ่ง ครับ ช่อนนานะครับ ไซส์ไม่โตมากนะครับผม กัดนี่นะครับ New กบยางศรพิษนะครับเต็มเต็มคำนะครับ สีชมพูครับตัวนี้ ครับ ช่อนนานะครับ ไซส์พอได้อยู่ครับผม ก็เป็น นานะครับน้ำท่วมครับ ถัดไปจะเป็นคลองนะครับ น้ำมันล้นออกมานะครับผม ดูเรื่องนะครับผม New กบยางศรพิษนะครับ สกิดเป็นตายนะครับตัวนี้ครับเป็นตัวปรับปรุงจากตัวเดิมนะครับผม ใช้งานได้ผลดีมากครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ New กบยางศรพิษ ครับ สุดยอดมากครับผม